ทุกก้าวของการพัฒนาสร้างคาร์บอนมหาศาลที่โลกต้องแบกรับ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยน ปูนงานโครงสร้าง SCG คาร์บอนต่ำ นวัตกรรมที่ไม่ใช่แค่ความทนทานแข็งแรง แต่ร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เพื่อโลกที่น่าอยู่ขึ้น EPD เครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระดับสากล แสดงให้เห็นถึงการคำนึงต่อผลกระทบของสิ่งแวดล้อมตลอด Product Life Cycle เพราะเรามั่นใจว่าทุกคนจะอยู่รอดได้ด้วยอนาคตที่สดใส เราก้าวขึ้นสู่กลุ่มผลิตภัณฑ์ปูนงานโครงสร้าง SCG ที่ได้รับรองมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมระดับประเทศและระดับสากล เพื่อความมั่นใจให้แก่ลูกค้าและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในภาคอุตสาหกรรมก่อสร้าง การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่เล็งเห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม และการสร้างผลกระทบต่อการใช้ทรัพยากร พร้อมร่วมมือกันสร้างโลกแห่งอนาคตให้มั่นคงและยั่งยืนไปด้วยกัน SCG พร้อมส่งมอบทุกผลิตภัณฑ์ปูนงานโครงสร้างที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดผลกระทบต่อการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ลดผลกระทบต่อโลกและสิ่งแวดล้อม We are the leading low carbon cement to sustain the world and environment in ASEAN. มากกว่าคุณภาพคือความรับผิดชอบต่อโลก สังคม และสิ่งแวดล้อม
SCG Passion for Better.